สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิงควายงาม อยู่คอกหมื่นไม้งามนะครับ พี่น้อง อยู่บ้านหลุบหญ้าคาตำบล ดอนหันอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้อง คอกนี้ก็มีควายหลายตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิงทีละตัวเนาะครับ นี่นะครับ พี่น้องเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในน้ำนะครับ นี่นะครับ พี่น้องมีแต่ควายตัวงามๆนะครับ ควายหนุ่มควายสาวควายแม่ที่กำลังตั้งท้องกำลังม่านนะครับ ผสมแล้วก็หลายตัวนะครับ กับควาย ดังๆพ่อพันธุ์ควายที่ มีชื่อเสียงในตอนนี้ก็หลายตัวนะครับ
จะเป็นแม่สาวครับ
ครับผมครับ
แม่สาว2 ปี 7 เดือนครับ
ครับผมแม่นี่เนาะครับ
ลูกพญาหงส์ครับ
ลูกของพญาหงส์
ครับสูง104เดี๋ยว147ครับ
สูง147เซนติเมตร เนาะครับเนาะ
ครับ2 ปี 7 เดือนครับ
อายุ2 ปี 7 เดือนนะครับ
ท้องว่างอยู่ครับ
ท้องว่างท้องเปล่านะครับ พี่น้องยังบ่ทันได้ผสมนะครับ
ฟันคู่แรกบ่ทันได้เพียงเลยครับ
โอ้ นี่นะครับ พี่น้องข้างในก็จะเปิดไฟนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเวลา5 โมงแลงกว่าๆเกือบจะ18 นาฬิกานะครับ เกือบจะ6 โมงแลงนะครับ ตัวนี้ลูกของพญาหงส์นะครับ
เห็นชัดบ่ล่ะ
ครับ ตัวนี้แหละครับพี่ยศครับ
ตัวนี้นี่จะเป็นลูกสิงโตครับ ลูกสิงโตมันเป็นควายเผือกครับ
ตัวนี้เป็นควายเผือก
แม่นครับ ท้องแรกคือกันครับ ท้องแรกอายุก็สิประมาณ2 ปี 9 เดือนนี่แหละครับ อายุเพิ่นว่าโดยประมาณ
โดยประมาณ
ครับ
ตอนนี้เพิ่นท้องอยู่
ตอนนี้ท้องกับบิ๊กเบิร์ดครับ
ท้องอยู่กับบิ๊กเบิร์ด
ท้องบิ๊กเบิร์ดได้ สิ6 เดือนแล้วครับ6 เดือนแล้ว ความสูงก็อยู่ประมาณ144บวกลบครับ
ความสูงอยู่ประมาณ140บวก
544ครับ
ครับ พอ
144พ่อนี่เป็นลูกสาวสิงโตครับสิงโตเพชรอุดรครับ
โอ้พ่อของควายตัวนี้เป็นสิงโต
ครับสิงโตเป็นลูกเพชรอุดรครับ
โอ้เป็นลูกสายเพชรอุดรสิงโตนี่เป็นควายดำ
สิงโตเป็นควายดำครับมาผสมกับแม่ดอนครับ
โอ้แม่ของเพิ่นดอน
ครับ
เพิ่นก็เลยดอน
ครับผมเห็นสองตัวครับตัวหนึ่ง ซื้อกันไปโคราชเมื่อเร็วๆเนี่ยครับเห็นว่าก็หลายบาท
ก็หลายบาทอยู่
700,000กว่าพอนะซื้อกัน
โอ้ตัวนั้นเป็นพี่หรือเป็นน้องตัวนี้ครับ
เป็น น่าจะเป็นพี่ครับเป็นพี่
ตัวนั้นนา
เพิ่นสูงกว่า
โอ้สูงกว่าราคาก็สูง
ราคาก็สูงกว่าครับตัวนั้นสูง146
ครับผม โอ้
ครับมีเผือกสองตัวเท่าที่เห็นลูกสิงโตสายเพชรอุดรเนี่ยครับ
ครับผม
ใหญ่ครับหนาแข็งรางหนาดีครับข้อตันครับ
ใหญ่หนานะครับเดี๋ยวผม
ใช่แล้วครับบอกไหมครับ
จะให้พี่น้อง FC เบิ้งนะครับ เป็นกระเชื่องนะครับเป็นควาย
มันคำเนี่ยใส่ของก็ดี
แม่ม่านนะครับกำลังท้องอยู่กับผู้ใดก่อนครับพี่ยุทธ
ต้องบิ๊กเบิร์ดครับ
ท้องอยู่กับบิ๊กเบิร์ด
ครับแกนแชมป์ไทยปีล่าสุดนะครับ
โอ้
บิ๊กเบิร์ดครับ
เดี๋ยวค่อยรุ่นต่อไปนะครับ ว่าลูกพระเจ้าจะออกมาดำหรือดอนนะครับพี่น้อง
ครับหนาครับ ข้อตัน
ข้อตันจือลือเลยนะครับขนาด
พลิกหลังว่ามันโอ้หลัง
เป็นควายแม่นะครับ
แม่สาวครับท้องแรกครับท้องแรก
ท้องแรกนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตว่าลูกเขาเจ้าหน้าตาเป็นจังไดเป็นตัวแม่ตัวผู้จะเป็นดำหรือดอนนะครับ ผม
ครับเรื่องหลังนะครับหลังใหญ่ให้
เดี๋ยวไปเบิ่งตั วต่อไปเนาะครับ
กล่องต่ำๆ
ตัวนี้แหละครับพี่ยุทธครับ
ตัวนี้จะเป็นใน ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับไปแยกแม่เพิ่นมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละครับ
โอ้ไปแยกออกมาจากแม่เพิ่น
จากแม่ครับอยู่บุรีรัมย์ครับแม่เพิ่นสูง148ครับ
แม่เพิ่นสูง 148 แม่เพิ่นอยู่บุรีรัมย์
แม่แต่โต อยู่บุรีรัมย์ครับ
พี่ยุทธ
เพิ่นเพศเมียครับเนี่ยอายุได้ สิ ประมาณเก้าเดือนนี่แหละครับต้องเบิ่งใบเกิดเพิ่นจำไว้
โอ้
ประมาณเก้าอ๋อเดี๋ยวอายุ วันที่18นี่สิครบ11 เดือนครับ
วันที่18เดือนกรกฎาคมนี้
แม่นจะครบ11 เดือนครับ
จะครบ11เดือนนะครับ
ความสูงใน130 บวกเลยนะ
ความ ครับผมครับ
130โดยประมาณครับ
ครับ
ลูกสาวครับลูกสาวเบิ่มพันล้าน
ลูกสาวของเบิ้มพันล้านแต่ว่าแม่เพิ่นอยู่บุรีรัมย์
แม่ครับแม่เป็นสายปานสุรินทร์ครับ
โอ้นี่นะครับ
อันนี้อนาคตนี่ก็น่าจะเกินถึง 150อยู่ดอก
พ่อ ผม พี่ยุทธได้มาหลายปานใดครับนี่
ครับราคาก็สิอยู่10กว่าแน่นะครับ
10กว่าแน่เนาะ
ครับ
ตอนพี่ยุทธได้มานะครับ พี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับตัวนั้นจะเป็นลูกใบยกครับ
ตัวนี้เป็นลูกของใบหยก
ครับลูกใบยกท้องสาวคือกันครับสูง150ครับ
สูง150นะครับ
ครับอยู่ในท้องนั่นคือเก้าเจริญครับ
โอ้
ท้องใน5 เดือนแล้วครับ
ท้องกับเก้าเจริญได้5 เดือนนะครับ พี่น้อง
เป็นครับเป็นลูกสาวใบยกครับ
ตัวนี้เป็นลูกของใบหยก
ใบยกครับครับ ไปมาจาก ทางละเอียดครับผม
ครับผมครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาเขาไปเบิ่งข้างในนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ให้เบิ่ง ตีนเบิ่งกีบเพิ่นนะครับ
ครับลูกสาวใบยกครับ
เป็นลูกของใบหยกนะครับ
สูง150
สูง150นะครับ พี่น้อง
ท้องกับ เก้าเจริญ5 เดือน
ท้องกับเก้าเจริญได้5 เดือนแล้วนะครับ
สลับชัดเจนครับตาแต้มแก้มจำมีเบิด
ครับผม อัตลักษณ์อุดมทัศนียควายไทยมีครบนะครับพี่น้อง
ตามีครับ
ตัวนี้แหละครับพี่ยุทธนี่ควายดอนน้อยนี่
เป็นลูกแก้ว เป็นลูกแก้วฟ้าครับลูกแก้วฟ้าเพิ่งได้ขวบปีนี่แหละครับ
เป็นลูก ครับ
ครับคือเพิ่นมาครับไปแยกแม่เพิ่นมา แม่เพิ่นเป็นควายเผือกไอ้สายมาจากนครสวรรค์ไหมครับ
ครับ
สายปุรีนครสวรรค์แล้วมันแม่นี่สูงอยู่เลยครับ
แม่สูงอยู่
ได้148อยู่ครับแม่เพิ่น
ตัวแม่ของเพิ่นเนาะ
ตัวแม่ของเพิ่นแต่ว่าเพิ่นพอเพิ่นน่ะคือแก้วฟ้าครับ
โอ้เป็น
แก้วฟ้าพญาควายเผือก
บ่แม่นอยู่
พดหู้ครับ
ปราจีนแม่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 นบ่ครับ
ครับแม่นครับ
แก้วฟ้าอยู่ปราจีนบุรีนะครับ
เป็นผู้พอ
ตัวนี้เป็นลูกของเป็นลูกสาวของแก้วฟ้านะครับ
อันนี้ลูกสาวเพิ่น เพิ่งได้ขวบปีครับ
แต่หัวเปียสูงประมาณเท่าไหร่ครับนี่
เอ๊ะสิบ่130กว่าอยู่บ่
นี่นะครับเพิ่น
ครับสิ 130บวกอยู่ดอกครับ
ครับ
กินเก่งเลี้ยงง่ายครับควายเผือก
กินเก่งเลี้ยงง่าย
อ้วนท้ายกะงามหลังกะหนา
จะ เอาไปเป็นแม่พันธุ์อยู่คอกเฮาบ่ครับพี่ยุทธ
บ่ได้บ่มั่นใจครับเพราะปกติผมก็จะ ต้องซื้อมาขายไปอยู่ตลอดอยู่แม่ครับผมก็บ่
โอ้ซื้อมาขายไปมี FC มีพี่น้องอยู่ในเฟซในกลุ่ม
แม่นครับ แต่มาแบ่งเปิดแบ่ง กับแบ่งไปคือกันครับ
เพิ่นทักมาเพิ่นอยากได้ก็แบ่งเพิ่นไปคือกัน
กับแบ่งเพิ่นไปครับแบ่งเพิ่นไปครับ
ครับผมครับถ้าผู้ใดสนใจก็ลองทักเข้ามาเบิ่งนะครับ
ครับ
ผมจะติดต่อพี่ยุทธเพิ่นให้นะครับ
ครับ
พี่น้อง
ไป ได้ครับได้ครับ ไปพัฒนาพันธุกรรมซอยกันครับผม
ไปพัฒนากันต่อไปนะครับ ตัวนี้ล่ะครับพี่ยุทธแนะนำนะครับนี่ แม่นี่
ตัวนี้แม่หงชื่อเพิ่นแม่หงลูกสองในท้องครับ
ลูกที่สองในท้อง
ครับเป็นลูกเพชรดำลูกสาวเพชรดำ
เป็นลูกสาวของเพชรดำ
ครับเพชรดำที่เป็นไปได้แกรนด์แชมป์อยู่อุทัยเมื่อปี55ครับ
ครับ แม่นี่เป็นลูกของเพชรดำ
อันนี้ลูกสาวเพิ่น เป็นลูกสาวของเพชรดำ
เป็นลูกสาวของเพชรดำเล่าเพิ่นท้องกับตัวไหนครับนี่
ท้องกับป๋ากล้วยครับ
ตอนนี้ท้องกับป๋ากล้วยน้องบัว
ครับประมาณ6 เดือนแล้ว
โอ้
สูงก็อยู่น่าจะ148น่าจะได้อยู่ครับ
ความสูงเพิ่น148
47 48เนี่ยครับ
ใหญ่ใหญ่ยาวนะครับพี่น้อง
ใหญ่ยาวครับใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวควายแม่นี่
เป็นพี่สาวของพ่อพันธุ์ กำลังพ่อพันธุ์ดาวรุ่งซื้อเขาใหญ่ครับน้องเพิ่นเขาใหญ่
โอ้
พี่สาวแท้ๆแม่เดียวกันแต่คนละพ่อ <laughs> กับเขาใหญ่
กับเขาใหญ่นะครับ
ครับเจ้าเขาใหญ่ครับ
โอ้ตัวนี้เป็นพี่สาวบ่
เป็นพี่สาวแท้ๆเลยครับ แม่เดียวกันครับแม่ยังอยู่ครับ
เป็น โอ้ ครับผม
แม่สูง156ครับเป็นควายอุทัยธานีครับ
ครับ
แม่ครับ
นี่นะครับพี่น้องวงหน้าวงเขาเป็นงามนะครับ เป็นทรง
กระดานเขาใหญ่ครับกระดานเขาใหญ่
ขั้นซ้อนนะครับ บ่แน่อาจจะ ไปปลายตีวงออกเป็น ทรงอุ่มบาทนะครับทรงเขาหน้าตาสวยงามนะครับ เป็นแม่พันธุ์ ตอนนี้ท้องอยู่กับป๋ากล้วยน้องบัวนะครับ พี่น้อง FC ครับผม ตัวนี้อีกเป็นควายหนุ่มหนุ่มน้อยนะครับ พี่น้อง FC
คือเพชรแท้ครับ
โหนกใหญ่งอนใหญ่นะครับ
เจ้าเพชรแท้
ซื้อว่าจังใดก็ครับ
เพชรแท้ครับ
เพชรแท้
ครับลูกชายรุ่งเพชรครับ
เป็นลูกชายของรุ่งเพชร
ลูกชายของรุ่งเพชรแม่เพิ่นเนี่ยเป็นลูกสาวเพชรอุดรครับ
โอ้
แม่สูง148ครับ
แม่สูง148
ครับอยู่นครพนมครับอยู่ท่าอุเทนครับ
แล้วเพิ่นสูงหลายปานใดตัวนี้
โอ้บ่ได้วัดครับควายวันที่ 10นี่ครบ11 เดือน
ครับ
ท้ายมื้อนั้นผมวัดได้136ครับ ก็สิอยู่ 133
136บวก นะครับ พี่น้อง
ควาย10 เดือนกว่าครับ
ควาย10 เดือน ตัวผู้แม่น
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้นะครับ พี่น้องเบิ้งหน้าตาเพิ่นจะเป็นควายใหญ่ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเบิ้งท้ายเพิ่นหูเพิ่นเชื่องนะครับ
อันนี้ย่างสนามได้หรอครับ
เนี่ยครับเนี่ยครับพี่น้อง
คือถือว่าเกียรตินี่ย่างสนามได้
นี่ครับเกรดดีนะครับ เบิ้งลักษณะผิวพรรณ ท่ายืนท่ายางการ take care นะครับ
หายาง
ควายสายพันธุ์เราก็ดีนะครับ จะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเพิ่นจะเล่น
ใช่ ใช่ลูกเพชร
จะเข้ามาหาเฮ้านะครับ พี่น้อง อันนี้พี่ยุทธได้มาหลายปานใดครับนี่
ครับกับบ่สูงครับเป็นก็อยู่ประมาณหลักสองนี่
หลักสองนะครับ พี่น้อง FC ผู้ใดสนใจก็ลองทักเข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ
ตอนนี้กับสามารถไปเบิ่งแม่เพิ่นได้ครับเบิ่ง
แม่
แม่ยังอยู่ครับ
เพิ่นอยู่ไสครับแม่เพิ่น
อยู่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับยังอยู่ค้รับยังแม่เพิ่งจะเขารู้สึกจะลูกตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สองเนี่ยผม
โอ ตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นเราก็เป็นลูกชายรุ่งเพชรเลยครับ
เบิ่งกันนะครับ พี่น้องขนาดควายน้อยนะครับ
มีเอกสารมีใบมีหลอดครบเบิด
มีเอกสารใบสูติบัตรอย่างเหมือนเรียบร้อยนะครับใบการเกิดของเพิ่นนะครับ
ใบเกิดใช่ใบเกิดครบเบิด
นี่นะครับ พี่น้องเบิ้งท้ายของเจ้าเพชรแท้เพิ่นนะครับท้ายมะนาวตัด โค่นหางใหญ่นะครับ เดี๋ยวเพิ่มจะให้เบิ้งขาหลังเบิ้งกีบหลังเพิ่นนะครับ นี่นะครับ จะเป็นควายดาวรุ่ง ต่อไปนะครับ พอเพิ่นแม่นตัวใดก่อนครับ
รุ่งเพชรครับผม
พอรุ่งเพชรนะครับ
ครับบ้านติ้กควายไทย
นี่นะครับ เราก่อเพิ่นชัดเจนนะครับ มาจากไสนะครับ เบื้องหลังเพิ่นนะครับ งอนใหญ่โหนกใหญ่นะครับหน้าใหญ่เขาตีวงกว้างนะครับ
หัวหมอนทอง ขายทั้งขา
นี่นะครับ อีกตัวหนึ่ง
แม่มินตา
ชื่อว่าจังไดก่อนครับนี่
มินตาครับ
นินตา
มินตานี่เป็นลูกสาวเพชรอุดรครับ มินตานี่ลูกสาวเพชรอุดรตอนนี้สถานะท้องแรกกับพ่อรุ่งเพชรครับ
ท้องกับพอของรุ่งเพชร
ไม่ครับท้องกับรุ่งเพชรครับ
โอ้ท้องของรุ่งเพชรนะครับ
แม่นครับ ท้องกับรุ่งเพชรได้ประมาณ3 เดือนแล้วนะครับ ตรวจเศร้าเบิดครับควายที่ท้องอยู่นี่คือเขาตรวจเบิดทุกตัวแล้วครับ
ตรวจอัลตราซาวด์เบิ่งเรียบร้อยจกเบิ่งเรียบร้อยแล้วว่าท้องแล้วเป็นโตแล้วเนาะ
แม่นครับเบิ ดทุกตัว ปลาทองแล้ว ครับเอาประกัน
ประกันเลยเนาะครับ
คันว่าท้องคือประกันคันบ่นั่นก็เอาหมอมา
ครับ สูงหลายปานใดครับนี่
แม่มิ้นตานี่น่าจะอยู่148ได้อยู่ครับ
ครับผมครับ
148บวกลบนะครับ ตอนชุดก้อนท้องในวัดตอนนั้นได้150แต่ตอนนี้น่าจะลงอยู่
เดี๋ยวผมพา
มันท้องใหญ่ขึ้นมันดึง
ท้องใหญ่บาดนี่มัน
มันก็เลยสิดึง
เขาเจ้าเลยโหลดลงเนาะเพราะว่าท้
มีส่วนครับ
องเริ่มย่อนแล้วเนาะ
แม่ครับ
ท้องเริ่มย่อนหลังก็แอนแล้ว
ครับ
นะครับ
มินตานี่ใหญ่ครับน้ำหนักมันตันนะครับ
แม่ นี่ใหญ่งามนะครับหน้าตาสาสวยหน้าหวานนะครับ พี่น้องนะ นี่นะครับเบิ้ง
นี่ ก็เป็นลูกสาวสิงโตเหรอครับ
อันนี้เป็นลูกของสิงโตอีก
สิงโตคือกันกับตัวเผือกนะครับ
โอ้แต่แม่คนละแม่
แม่คนละแม่ครับ
แม่คนละแม่นะครับ
แม่สวยพวกเขาสวยครับ
สรุปแล้วว่าเป็นสายเพชรอุดร
ครับเป็นสายเพชรอุดรครับ
โอ้ ตาแต้มนะครับ
แต้มจำนี่
ตาแต้มแก้มจำบ่เด่นปานใดนะครับแต่ว่าอ่องข้อแต่ว่าที่เด่นๆเลยคือ
กี่ตัว
ลึกเงานะครับ
เงาหนาข้อตัน
แต่ว่าเพิ่นท้องจักเดือนกว่าพิยุทธ์นี่
น่าจะ3 เดือนกว่าแล้วล่ะ
ท้องได้3 เดือนกว่า
พอวางเพื่อทึกเนาะ
ครับ
ข้อตัน ถ้าสายลูกของลูกสิงโตนี่เป็นยังไงครับฐานล่างครับคือหมายถึงว่าขานี่จะขาเล็บใหญ่ปัดทุกตัวครับ
โอ้ถ้าลูกของสิงโต
แม่นครับ
ถ้าสายนี่เนาะ
ขาซ้ายนี่ครับผมว่าเจ้าเนื้ออยู่แล้วครับ
ให้เบิ้งเล็บเบิ้งกีบบ่ครับ
เราก็ ครับเบื้องขาเบื้องเล็บเพิ่นมันสิใหญ่
เบิ้งขาเบิ้งเล็บนะครับพี่น้อง
ใหญ่แห้ง ผมคันมักคันสูงก็ต้องได้หนาน้ำจังซี่คันสูงอย่างเดียวก็บ่ปานใด
ครับ นี่นะครับเบิ้งข้างหลังเบิ้งท้ายเพิ่นนะครับ
พอดีมากคำแน่เลย
ครับนี่ก็คือควายอยู่ในคอก
แม่
หมื่นไม้งามเนาะครับเนาะอยู่บ้านหยังก็
หมื่นไม้งามฟาร์มควายไทย
ครับหมื่นไม้งามฟาร์มควายไทย
บ้านหลุบหญ้าคา
ครับบ้านลุบหญ้าคา
ครับผมตำบลดอนหัน
ครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง FC ถ้าผู้ใด เบิ่งคลิปนี้แล้วอยากมาเที่ยวชมอยากมาเบิ่งควายอยู่คอกนี่ก็
มาเลยครับมา
มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้พ่อได้โทรติดต่อกันฝากเบอร์โทรนะครับประยุทธ์
093
093
465
465
3650
3650
ครับผม
นะครับโทรเข้ามาหาพิยุทธ์เพิ่นได้หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับพี่น้อง
ได้ครับไม่เยี่ยมไม่ยามมา
FC นะครับ
ครับมาเยี่ยมมายามได้
ผมก็ จะล่าคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ